ยินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านสู่หอพักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก หอพักนักศึกษาอยู่ภายใต้สำนักงานบริหารทรัพย์สินและสิทธิประโยชน์ หอพักนักศึกษามีพื้นที่ทั้งสิ้น 11 ไร่ 80 ตารางวา มีอาคารทั้งหมด 5 อาคาร ประกอบด้วยอาคารพัก อาคารสำนักงาน อาคารพักจะมีอาคารทั้งหมด 4 อาคาร คืออาคารสุพรรณิกา อาคารสารพี อาคารสีตัง อาคารอังสนา อาคารสำนักงานจะมี 1 อาคาร คืออาคารบัวสวรรค์ เราจะมาคุยกันถึงในเรื่องของกฎเกณฑ์ค่าบำรุงและระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ ในส่วนที่เป็นของตัวค่าบำรุง เราภาคการศึกษาจะมีภาคพิเศษและภาคฤดูร้อน ในส่วนที่เป็นของตัวห้องพักจะมี 2 ชนิด คือห้องพัดลมและห้องปรับอากาศ ซึ่งอัตราค่าบำรุงห้องพัดลมจะราคา 12,000 บาทต่อห้องต่อภาคเรียน ซึ่งห้องพัดลมจะอยู่ได้ทั้งหมด 4 คน ในส่วนที่เป็นของห้องปรับอากาศ อัตราจะอยู่ที่ 16,000 บาทต่อห้องต่อภาคเรียนจะอยู่ได้ 2 ท่าน อัตราค่าบำรุงภาคการศึกษา อัตราค่าบำรุงภาคฤดูร้อนจะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือห้องพัดลมจะอัตราอยู่ที่ 6,000 บาทต่อห้องต่อภาคเรียน พักได้ไม่เกิน 4 ท่าน ห้องปรับอากาศจะอยู่ที่อัตรา 8,000 บาทต่อห้องต่อภาคเรียน พักได้ไม่เกิน 2 ท่าน ทั้งนี้ในส่วนที่เป็นของตัวค่าบำรุงในภาคเรียนการที่ 2 นักศึกษาจะต้องจ่ายชำระก่อนการลงทะเบียน 15 วัน ในส่วนที่เป็นของตัวค่าประกันความเสียหาย นักศึกษาทุกท่านที่เข้าอยู่ในหอพัก จะต้องเสียค่าประกันความเสียหายเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาท ค่าประกันความเสียหายนี้เราจะคืนให้ตอนที่นักศึกษาย้ายออกจากหอพัก แต่จะต้องไม่มีการชำรุดของอุปกรณ์ภายในห้องพัก หากมีการชำรุดก็จะมีการหักค่าประกันความเสียหายตามจำนวนของระเบียบในอุปกรณ์นั้นๆ เช่น ในกรณีที่เป็นลูกบิดประตูจะอยู่ที่ราคา 280 บาท มุ้งลวดจะอยู่ที่บานละ 350 ในส่วนที่เป็นของตัวระเบียบตัวนี้ทางหอพักจะติดประกาศไว้ที่ห้องพักของนักศึกษาทุกท่าน ซึ่งทุกท่านสามารถดูได้หมด หากการชำรุดมีมูลค่ามากกว่า 1,000 บาท นักศึกษาจะต้องจ่ายเพิ่ม ซึ่งเจ้าหน้าที่หอพักจะเป็นผู้แจ้ง ในส่วนที่เป็นของตัวคีย์การ์ด หอพักจะมีการเข้าออกโดยใช้บัตรคีย์การ์ด อัตราในส่วนของค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟจะอยู่ที่หน่วยละ 8 บาท ค่าน้ำประปาจะอยู่ที่หน่วยละ 20 บาท นักศึกษาจะต้องชำระค่าน้ำค่าไฟภายใน 7 วัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่แจ้ง ซึ่งการแจ้งของเจ้าหน้าที่จะมีการติดประกาศ ที่หอพักในแต่ละหออีกช่องทางหนึ่งคือทางกลุ่มไลน์ที่ทางเจ้าหน้าที่จะสร้างขึ้นสำหรับอาคารพักแต่ละอาคารที่นักศึกษาอยู่วันเวลาที่นักศึกษาจะชำระจะเป็นวันเวลาราชการระหว่างเวลา 8:30 นถึง 16 นาฬิกาหากนักศึกษามีการย้ายออกนักศึกษาจะต้องทำความสะอาดห้องพักให้เรียบร้อยโดยของอุปกรณ์ของนักศึกษาที่นำมาจะต้องนำออกจากห้องพักทั้งหมดถ้านักศึกษาไม่เก็บและทำความสะอาดให้เรียบร้อยทางหอพักจะมีการเก็บในส่วนที่เป็นของค่าทำความสะอาดห้องละ300 บาทสิ่งอำนวยความสะดวกในหอพักจะมีอยู่2ส่วนคือในส่วนที่มีการคิดค่าบริการกับไม่คิดค่าบริการในส่วนที่เป็นของตัวค่าบริการจะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญอันนี้จะมีประจำแต่ละตึกจะมีร้านถ่ายเอกสารจะมีร้านอาหารและมินิมาร์ทอันนี้จะอยู่ในส่วนที่เป็นของตัวอาคารสำนักงานที่อยู่ในส่วนของอาคารกลางคืออาคารบัวสวรรค์จะมีตู้น้ำหยอดเหรียญอันนี้ตู้น้ำหยอดเหรียญนี้จะประจำแต่ละตึกทั้งหมดในส่วนที่ไม่มีการเก็บค่าบริการจะเป็นห้องฟิตเนสซึ่งนักศึกษาจะใช้บริการได้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาจะอยู่ที่ชั้น 2 ของอาคารบัวสวรรค์ซึ่งการเข้าใช้นักศึกษาทุกท่านจะต้องมีการเขียนชื่อห้องวันเวลาการเข้าให้กับทางเจ้าหน้าที่เนื่องจากว่าจะเป็นข้อมูลในการใช้เพื่อที่เราจะมาประกอบการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาของเครื่องมือของอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องฟิตเนสนั้นประตูหอพักนักศึกษาจะเปิดในเวลา 5:00 นปิดในเวลา 4 ทุ่มหากนักศึกษาเข้าภายหลังเวลาที่หอพักกำหนดจะต้องยื่นบันทึกขอรายงานการเข้าออกที่ป้อมรักษาความปลอดภัยหน้าประตูทางเข้าก่อนที่จะเข้าหอพักข้อห้ามในส่วนที่เป็นของจะเป็นหลักๆเลยคือ 1 ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาเลี้ยงในหอพักไม่ว่าจะเป็นหนูกระต่ายแมวหมาทุกชนิดห้ามนำเข้ามาโดยเด็ดขาดหากมีการตรวจพบจะมีบทลงโทษเช่นเชิญให้ออกจากหอพักไม่ปลูกต้นไม้หรือนำทรัพย์สินส่วนตัววางภายนอกห้องพักของตัวเองไม่นำสิ่งของที่ก่อให้เกิดอันตรายเช่นน้ำมันแก๊สหุงต้มวัตถุระเบิดเข้ามาไว้ในห้องพักโดยเด็ดขาดไม่ทำครัวหรือประกอบอาหารในห้องพักไม่จุดธูปจุดเทียนหรือทำสิ่งใดๆที่ก่อให้เกิดประกายไฟไม่นำรถยนต์เข้ามาจอดภายในบริเวณหอพักซึ่งพื้นที่การจอดรถยนต์เนี่ยจะอยู่ในส่วนที่เป็นของตัวพื้นที่ด้านหน้าหอพักซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยทางหอพักเองจะไม่มีนโยบายให้เอารถเข้ามาใช้ในมหาลัยส่วนรถจักรยานยนต์จะให้ไปจอดในบริเวณหอพักได้จะจอดในพื้นที่ของ หน้าอาคารที่พักของทุกๆตึกโดยทางหอพักจะมีการ ทำเครื่องหมายจราจรไว้คือเส้นขาวดำอันนั้นคือจอดได้แต่ในกรณีที่เป็นบริเวณพื้นด้านหน้าที่เป็นหน้าอาคารจะเป็นขาวแดงซึ่งตรงนั้นนักศึกษาจะนำรถจักรยานยนต์มาจอดไม่ได้โดยเด็ดขาดห้ามในการต่อเติมดัดแปลงห้องพักและอุปกรณ์ในหอพักโดยเด็ดขาดการเข้าออกหอพักจะต้องแสดงบัตรคีย์การ์ดทุกครั้งหากพบประตูมีการชำรุดต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นักศึกษาดำเนินการซ่อมเองและเข้าออกประตูโดยไม่ใช้คีย์การ์ดประตูทางหนีไฟไม่อนุญาตให้นักศึกษาใช้ประตูนั้นเป็นทางเข้าออกหากตรวจพบและเจอจะมีบทลงโทษที่ค่อนข้างร้ายแรงการขนย้ายของออกจากหอพักถ้าในกรณีนักศึกษามีการย้ายออกจะย้ายออกได้ในเวลาราชการเท่านั้น 8:30 ถึง 16.30 เราไม่อนุญาตให้นักศึกษาย้ายของหรือขนของออกในเวลายามวิกาลการติดต่อประสานงานขอให้นักศึกษาทุกท่านแต่งกายให้สุภาพการพูดจาขอให้พูดจาที่สุภาพไม่ว่าจะเป็นบุคลากรที่เป็นของมหาลัยที่เป็นเจ้าหน้าที่หอพักก็ดีหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรักษาความปลอดภัยก็ดีควรต้องใช้วาจาที่สุภาพการติดต่อประสานงานไม่ว่าจะเป็นการยื่นคำร้องหรือการร้องเรียนใดๆทั้งสิ้นจะติดต่อโดยผ่านสำนักงานหอพักจะอยู่อาคารบัวสวัสดิ์ชั้น 2 ซึ่งที่นั่นจะมีในส่วนที่เป็นของตัวใบคำร้องเอกสารการยื่นคำร้องทั้งหมดการขนย้ายหอพักการเข้าออกหอพักบัตรคีย์การ์ดใช้ไม่ได้ติดต่อที่นั่นสุดท้ายนี้ขอให้นักศึกษารักและดูแลห้องพักเปรียบเสมือนบ้านพักของตัวเองพี่ๆและเจ้าหน้าที่หอพักทุกท่านยินดีให้ความช่วยเหลือนักศึกษาในทุกๆเรื่องขอบคุณค่ะ